สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่ห้วยวังนองนะคะ แบบมันเป็นสวนสาธารณะนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องศิริพันธ์ Channel ค่ะ แล้วก็ช่อง
NP Channel ค่ะ
เจนนี่ Channel ค่ะ
สิริ Channel ค่ะ
บรรยากาศดีมากนะคะ แบบมาวิ่งมาอะไรอย่างนี้ได้นะคะ
เย็นมากค่ะ
ก็ ใช่ค่ะ
เนี่ย
<laughs> เนี่ยลมเย็น <laughs> ลมเย็นมากนะคะ ก็จะได้ยินเสียง
เครื่องบิน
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 ค่ะ
นุ่นเครื่องบินกำลังขึ้นนะคะ บรรยากาศตอนนี้เราอยู่ที่สวน ไม่ใช่สวนสิ มันคืออะไรนะฮะคืออะไรนะ
ห้วยวังนองค่ะปากห้วยวัง
เออ ใช่ค่ะปากห้วยวังนองค่ะ ไม่มีสวนนะคะ อะไรหรอ
ไม่เปิดคลิปเหรอ
ทำไมอ่ะ ชมก่อนไม่ได้เหรอ ฮะ ไหน ปลาคอคืออะไรล่ะคะ ปลาดุกค่ะปลาดุกค่ะปลาดุกค่ะ
ปลาคอตายวะ
ปลาช่อน น้ำ
เฮ้ยมีปลาทองด้วย มันบ่เป็นมันบ่ได้เน่าไว้นี่นะมันเป็นพักได้นี่
ไม่ใช่ใบไม้ ใช่ไหม มีปลาทองด้วย
พักตบไปนี่
ใช่ไหม
นะ
ปลาทอง
ไม่ใช่
ไหน
อ๋ออ๋อ
ใบไม้
อ๋อค่ะ <laughs>
เดี๋ยวก็พันเนี่ย
จ้า
คิวอะไร
ไม่รู้อะ ไม่รู้ไพ่เผาอหย่างอะ
บางนี่ทุกขยะ
โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะ
มันเป็นพักตบ
ผักตบ เจ็บปะ
พักตบพักตบ
ผักตบชวา แต่มันหน่อยไง
ลูกพักตบนี่
มันหน่อย มันหน่อย
เจ็บบ่
เจ็บแล้วเนาะผักตบ
ลูกพักตบ
<laughs>
ตบแมวพ่อลูกตบพ่อ
จ้า ผักตบผักตบ ทำงานชิว
เอางานมาเฮ็ดนี่บ่เอาเว็บมาเฮ็ด
สิบ่ได้เฮ็ดงานติ
ฮะ
บ่ได้เฮ็ดงาน
โซ่คุยแขว
นั่งคุยกัน
เฮ้ย พี่ต้อย
<laughs> โอ้ย
นี่ว่าเขาเดินนั้นว่า
โอ้เกิน
เสื้อคอยอยู่บ่พอพี่อะ
เหรอ
นี่บอสกี้กันให้ มาเดี๋ยวกันสกิดกันเอง
งานมาแล้วนะ
นี่ก็โอเคได้ซื้อถ้าแบบอารมณ์แบบฟูฟ้าฟูฟ้าแห้งๆอะ
ไอเบบอารมณ์อกหักสูบ่เด้อเว้าซื่อ
ก็นางบ่ไม่อยาก
งามกว่าอยู่ริมนู่นเนาะ
นั่งบ่
พักผ่อนพักผ่อนคนเฒ่าคนแก่ย่างต้องนั่งก่อน
ยัง อยากลองจับน้ำมึง
จับดิล่ะ
ก็เป็นตาหยาดคือรีมูลใหญ่เนาะ
จับบ่ได้ ฮะ
รีมูลเป็นตาหยาด
แม่เอาเหรอโอ้มันเป็นกระถางกันบ่
บัว
ฮะบ่แม่นเป็นน้ำพุเด้นี่ น้ำพุน้ำพุ
อันนั้นเข้ากับค้างไว้ว่างไหมกับ
ฮะ
กระปลูก
ซ้ำมันก็
กะไอ้หยังนะ
กระถางไง
กระพัง
กะพาง
แต่มันก็ลอยอุลุงดีละติ
บ่เขาย้านเขาเจ้าแย่งเว้านะ
มัน ตื่นขนาดนั้นแล้วบอกเขาจะเอากระถางก็เอาน้ำพุลงไง มันเป็นน้ำพุแล้วกระถางว่าง ดูน้ำเอาก่อนเนาะจึงเห็นบ่
หึ
เขาเห็ดแต่งแต่เฮ็ดสาแล้วเขาวางแผนเรียบร้อยแล้วเออ
เออเขาก็รู้เนาะเขารู้อยู่ว่าเขาต้องเฮ็ดจั่งใด บ่
อันนี้เรามันเหมือนได้ใหญ่
เอ้า โอ๊ย ตามเขาตามเขา ใช่ โอ้ยบรรยากาศดีบ่
เอ้ยมาหอดกลางสระ
คลิปอยู่หันน่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาสาธิตการวิ่งของ <laughs> การวิ่งนะคะ
ออกกำลังกายค่ะ
เริ่มต้นด้วยคนนี้ค่ะ เนี่ย ก็ให้คนมากันได้ แต่ได้เราเลยดู อันนี้เจนสาธิตการ อันนี้แลนอันนี้แลนย่ามหนาว กูก็ทำเขาจะแลน เรื่อง เขาจะแลนนี่แหละ นี่แหละ เจ็ดไม่ได้เลย
ได้แต่ละพัก
อันนี้ก็ได้ เดี๋ยวไม่จับอย่างนั้นนะ โรมีนมาค่ะ
ตอนนี้ ไม่ได้กล่าวซ้ำพัทยาหน่อย นางเอก MV นะคะนางเอก MV ก็
จะ กำลังถ่ายเพลง
ถ่ายเพลงอยู่นะคะ
มันปันพัทยาหน่อยคนนี้
น้องบัว
มันหนาหนาวห้วยม่วงห้วยม่วงอันนี้เป็นตะแลงก็อยู่ห้วยม่วงดิ
สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิป ปากห้วยวังนอง ใช่ไหม ค่ะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทั้ง 4 ช่องด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย